นี้ทั่วไทยบายโกดำก็มาพบแล้ว ถ้านายจิตตเกษมณ์ นิโรจน์ธนรัฐครับนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เนี่ยวันนี้วันเกิดนะแต่วันเกิดของท่านนี่ดูสิครับว่า เขาห่วงใยประชาชน เป็นห่วงมากตอนนี้น้ำรอระบายกำลังแห้งนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับท่านนายกครับขอเสียงหน่อย
เมื่อเช้าเนี่ยตั้งแต่6 โมงเช้าถึง7 โมงกว่าฝนตกหนักมากเลยเนาะปริมาณน้ำจำนวนมาก ตอนนี้น้ำแม่น้ำเนี่ยสูงกว่าถนนประมาณ30 เซนเราบล็อกท่อระบายน้ำทั้งหมดแล้วในส่วนเนี่ยในเมืองที่น้ำจะลงได้เนี่ยคราวนี้พอฝนตกลงมาเนี่ย เราต้องใช้เครื่องสูบออกทั้งหมดเลยเป็นเครื่องใต้ดินที่เราใช้อยู่นะฮะในส่วนนี้มันก็จะทำให้น้ำต้องรอระบายเยอะ ก็เลย คิดว่าอีกประมาณสักชั่วโมงนึงน่าจะแห้งหมดนะครับในส่วนนี้ในตัวเมืองของนครสวรรค์นะ
แล้วสถานการณ์ ที่เขาวิตกกังวลกันกลัวนู่นกลัวนี่ดูแล้วน่ากลัวไหม
อ๋อน้ำจากแม่น้ำไม่น่ากลัวนะฮะเพราะว่าคิดว่าอีกสัก10-20 เซนที่ขึ้นนะเนาะแล้วก็อีก2-3 วันน่าจะลดลงไปละในส่วนนี้
ครับก็ถือว่าชาวปากน้ำโพสบายใจได้ว่าเพราะดูแล้วมันไม่หนักหนาเท่า 54
ในเขตเศรษฐกิจไม่น่าตกไม่น่าท่วมอยู่แล้ว
ครับก็ถือว่าเชื่อใจเพราะว่าถ้าเกิด เรื่องของคอนเทนต์นี่เรื่องปัญหาป้องกันน้ำท่วมนี่ต้อง เทศบาลนครนครสวรรค์โดยท่านนายจิตตเกษม นิโรจน์ธนรัตน์นะครับซึ่ง
ครับครับ
ผมไปทำข่าวมาทั่วประเทศเนี่ยใครๆก็ชื่นชมพูดถึงตลอดเลยนะครับก็
ครับ
ขอให้วันนี้นะครับวันที่ 7 ตุลาคมสุขสันต์วันเกิดขอให้ท่านทำงานให้สนุกนะครับ
ครับ